จัดมาให้อีกคันค่ะ ตู้ซิ่งวิ่งงาน Revo 2.4 Entry ปี 2022 429,000 บาทค่ะ มาพร้อมกับโฉมหน้าหมูป่านะคะ ลูกค้า กระจังหน้าสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสวยโดดเด่นนะคะ คันนี้ได้ยางปี 2025 ดอกยางหนาๆนะคะ วิ่งงานยาวๆได้เลยค่ะ ลูกค้า นี่นะคะสำหรับยางรถนะคะ ปี 2025 ค่ะ ใครที่อยากได้รถไปวิ่งงานวิ่งร่วมขนส่งแฟลตต่างๆนะคะ จัดได้เลยค่ะ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดนะคะ เอกสารขึ้นอยู่กับอาชีพผู้ซื้อนะคะ ชาวสวนใช้เอกสารสวนค่ะสำเนาโฉนดสปกทบ5นะคะ หรือสมุดเกษตรกรเล่มเขียวใช้ได้หมดเลยค่ะ ลูกค้า สวนติดพ่อติดแม่ลูกเอามาใช้ได้นะคะ หรือถ้าเป็นอาชีพรับเหมานะคะ รับเหมาก่อสร้างนะคะ ใช้สัญญารับเหมาใครไม่มีสัญญารับเหมาก็ใช้เป็น 50 ทวิที่ดีลกับบริษัทก็ได้ หรือใครไม่มี 50 ทวิก็เอาบิลที่ซื้อของมาทำรับเหมาก็ได้นะคะ ลูกค้า มีเอกสารอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับงานที่เราทำอยู่ใช้ได้หมดนะคะ สามารถปรึกษาเซลล์เอได้โทรตรงที่เบอร์ 0945989256 ค่ะลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูตัวรถรอบคันกันนะคะ ร่องรอยการใช้งานแทบหาไม่เจอนะคะ มีบ้างตำหนิเล็กๆน้อยๆ เราเก็บงานให้นะคะ แต่ไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะ ไล่มารอบคันนะคะ ลูกค้า เม็ดอาร์คขอบกระบะนะคะ เรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ขอบกระบะเดิมค่ะ ใครอยากได้ล้อบรรทุกก็สามารถแจ้งได้นะคะ หรืออยากเปลี่ยนเป็นล้อแม็กเราก็ทำให้ได้นะคะ ก็สามารถปรึกษาโดยตรงได้นะคะ ตู้สูง2เมตร10ค่ะลูกค้า ตู้ใหม่แกะกล่องนะคะ ลงเล่มจดทะเบียนให้เรียบร้อย ขนาดความสูงของตู้2เมตร10ระบบไฟติดตู้เราเช็คให้เรียบร้อยไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยนะคะ แล้วก็ตัวตู้ก็มีฝาล็อกแน่นหนานะคะ สัมภาระไม่หล่นหายแน่นอนค่ะ นี่นะคะสำหรับช่วงล่างมาดูกันได้เลยค่ะเพลาเดิมนะคะล้อสแปร์มีมาให้ครบค่ะ ออกได้ทุกจังหวัดนะคะ มี 3 สาขาทั่วประเทศค่ะ กรุงเทพอยู่หนองจอกมีนบุรี สาขาสุราษฎร์ธานีมี 2 ที่นะคะ ในตัวเมืองคือสาขาสีแยกตาปานอยู่ใกล้บรรจงบุรีนะคะ สาขาที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้จะเป็นสาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อยู่ใกล้มอตาปีเก่า อยู่ใกล้สนามบินสุราษฎร์แค่ประมาณ 2 กิโลเท่านั้นนะคะ ใครมาไม่ถูกก็โทรหาเซลล์เอได้นะคะ 0945989256 ค่ะ นี่นะคะ ขอบกระบะฝั่งด้านขวาค่ะ ลูกค้า เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ใครมีทีมงานเป็นช่างมีเพื่อนเป็นช่างสามารถให้มาดูรถได้นะคะ ไม่ว่ากัน หรือลูกค้าออนไลน์ที่ไม่สะดวกมานะคะ ก็ดูตามเซลล์เอคลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับประตูไฟฟ้านะคะ ขอบประตูนะคะ ก็ดึงให้ดูได้นะคะ ทั้งสองด้าน เวลาโรงงานเขาประกบชิ้นส่วนหลังคาด้านบนกับแผ่นด้านในนะคะ เม็ดอาร์คก็จะเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ส่วนโค้งก็จะตรงกันแบบนี้ มีทีมงานเป็นช่าง มีเพื่อนเป็นช่างพาเข้ามาดูรถได้นะคะ ใครไม่สะดวกมาก็ดูตามเซลล์เอได้เลยนะคะ ลูกค้าออนไลน์นะคะเซ็นสัญญาผ่านแล้วเราเอารถไปส่งให้ถ้าไม่สวยไม่ตรงปกยกเลิกได้เลยนะคะ คืนมัดจำให้ค่ะ กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย3ก้าน ถุงลมนิรภัยจะอยู่ตรงนี้1จุดนะคะ แล้วก็ตรงด้านซ้ายนะคะ หน้าจอค่ะลูกค้า ก็จะได้หน้าจอสัมผัสด้วยนะคะ แอร์ manual เป็นเกียร์6 speed มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ ด้านบนก็สะอาดสะอ้านไม่มีรอยเจิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านซ้ายกันต่อ อันนี้จะเป็นนี่ค่ะลูกค้ารถที่เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ จอดปุ๊บรีวิวปั๊บนะคะ ตอนนี้เอาไม่ทันบอกตรงๆนะคะ มาเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะสำหรับรถเสรีไทยนะคะ มาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะจ๊ะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ฝั่งด้านซ้ายเม็ดอาร์คกลมนะคะ เรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวเหมือนกันค่ะ กล่อง cool box มีมาให้นะคะ ช่องเก็บเอกสารก็มีมาให้ครบนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจรถคันนี้ก็โทรตรงมาได้ที่เบอร์ 0945989256 นะคะ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันค่ะ ว่าจะสวยเดิมขนาดไหนมาเลยจ้า มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นโฉมหน้าหมูป่านะคะ ห้องเครื่องก็จะมีแผงด้านหน้านะคะ หัวน็อต3ตัวด้านหน้าต้องไม่มีรอยขยับนะคะ เคลือบเดิมโรงงานนะคะ แผงหน้าเดิมไม่เคยโดนอะไรมานะคะ ลูกค้าคานด้านหน้าค่ะ รหัสคานนะคะ ซ้ายขวา RL นะคะ ก็อยู่ครบ หัวน็อตเคลือบเดิมโรงงานคานเดิมนะคะ ลูกค้า ไล่มาที่นะคะ แก้มด้านขวาก็จะมีแผ่นเพจนะคะ แผ่นเพจหมายเลขเครื่องหมายเลขคัดทรีต้องตรงกับสำเนาหน้าเล่มนะคะ ฝากระโปรงค่ะ เคลือบเดิมโรงงานนะคะ แผ่นกันความร้อนสภาพสวยไม่มีนะคะ รอยเปื่อย โลโก้โตโยต้าก็ยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้า ห้องเครื่องนะคะ ให้ดูความใหม่ของห้องเครื่องได้เลยค่ะ สนิมมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ หัวน็อตห้องเครื่องก็ไม่มีรอยขยับนะคะ ของเหลวเราถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมันเครื่องถ่ายไปให้ 10,000 กิโลค่ะ ลูกค้าสามารถวิ่งนับหนึ่งใหม่ได้เลยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆนะคะ น้ำมันเครื่องถ่ายไปให้ 10,000 กิโลนะคะ แบตเตอรี่เช็คให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าสำหรับใครที่นะคะ อยากจะได้รถคันนี้ก็ปรึกษาเอกสารเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ โทรตรงที่เบอร์ 0945989256 นะคะ รถรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ค่ะ ลูกค้าออกรถไปแล้วเรามีประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ โปรโมชั่นนะคะ ออกรถเดือนนี้มีโปรส่วนลดให้ 5,000 บาท มีโปรช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 2 ปีนะคะ ออกรถกับเราไป เกิดเหตุฉุกเฉินกุญแจติดในรถน้ำมันหมดยางแตกรถยกรถสไลด์นะคะ ลูกค้าสามารถขอความช่วยเหลือได้ 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ของเรามี 3 สาขาทั่วประเทศนะคะ กรุงเทพอยู่หนองจอกมีนบุรีค่ะ สาขาสุราษฎร์ธานีมี 2 สาขานะคะ สาขาสี่แยกตาปานในตัวเมืองกับสาขาสนามบินนะคะ อยู่ใกล้สนามบินสุราษฎร์นะคะ สาขาที่ทำคลิปอยู่ตอนนี้นะคะ ใครสนใจก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรตรงกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0945989256 เบอร์เซลล์เอโดยตรงนะคะ ปรึกษาเอกสารเงินดาวน์ยอดผ่อนกันเข้ามาได้นะคะสำหรับอาชีพค้าขายก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ลูกค้าขายหมูขายไก่ขายลูกชิ้นขายปลานะคะ ใครมีสัญญาเช่าแนบสัญญาเช่าใครไม่มีก็ใช้บิลที่ซื้อของมาขายก็ได้นะคะ ปรึกษาได้เป็นเคส by เคสค่ะลูกค้า มีประวัติหรือไม่มีก็สามารถทักมาคุยกันได้สอบถามได้นะคะ เช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนกันเข้ามาได้นะคะ ลูกค้าออนไลน์ ถ้าเกิดว่าโอเคก็ทำจองเข้าบัญชีบริษัท 1,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วไทยค่ะ ลูกค้าไม่สะดวกมาน้องเอส่งเจ้าหน้าที่แบงค์ไปจัดให้ถึงบ้านนะคะ แบงค์เรามีเป็น 10 แบงค์เลยค่ะลูกค้ากรุงศรีธนชาตเกียรตินาคินไทยพาณิชย์ทิสโก้กสิกรไทย CIMB นะคะเรียกได้ว่ามีให้เยอะมากนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นให้ถึงบ้านนะคะ เข้าเงื่อนไขธนาคารไหน ธนาคารนั้นก็ไปเซ็นให้ถึงบ้านนะคะ เซ็นผ่านแล้วไม่สะดวกมานะคะน้องเอมีบริการส่งรถไปถึงไม่สวยไม่ตรงปกลูกค้ายกเลิกได้เลยนะคะ คืนมัดจำให้เต็มจำนวนค่ะ เปลี่ยนคันได้ยกเลิกได้นะคะ ลูกค้า เพราะฉะนั้นใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ อย่าลืมปรึกษาเซลล์เอได้นะคะ หรือใครอยากจะมาดูรถ มาไม่ถูกก็ทักหาน้องเอกันเข้ามาได้นะคะ โทรตรงเลยเบอร์นี้ 094 598 9256 add ได้ค่ะลูกค้า แชร์ location ให้ได้นะคะ อายุ 20 ปีนะคะ ลูกค้าถึงจะออกรถได้นะคะ อายุ 20 ปี อายุงานน้อย 4 เดือน 5 เดือนนะคะ ก็ออกได้นะคะ ถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนเข้าบัญชี อายุงานน้อยออกได้เหมือนกันนะคะ หรือใครเพิ่งมีประวัติเครดิตได้เดือน 2 เดือนนะคะ ถ้าพนักงานเงินเดือนเข้าบัญชีนะคะ มีประวัติไม่ถึงปีของเราก็ออกได้นะคะ ปรึกษาได้เป็นเคส by เคสค่ะลูกค้านะคะ ปรึกษาโดยตรงเลยนะคะ ใครอยากได้รถต้องปรึกษาเซลล์นะคะ จะได้ช่วยกันหาทางแก้หาทางออกนะคะ จะได้แนะนำให้นะคะ 0945989256 เซลล์เอเสรีไทยรถสวยค่ะ ลูกค้าออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพ คุยง่ายใจดีค่ะ ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ทักมาได้ไม่ซื้อไม่ว่าปรึกษากันก่อนเปรียบเทียบที่อื่นได้ไม่ว่ากันนะคะ โชว์รูมใหญ่ได้มาตรฐานรถทุกคันผ่านการตรวจเช็คมาเป็นอย่างดีนะคะ ทีมจัดซื้อก็คัดรถให้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ โทรตรงมาที่ 0945989256 เซลล์เอเสรีไทยรถสวยค่ะ